Oh, yeah. Dancing slowly in the moonlight, beneath the stars that lit up your eyes. The sweet scent of your skin filled up my lungs with ecstasy. We were so young, maybe 20 something. We were living in a fantasy. I knew right from the start you were the other half
บ๊ายบายหน่อยบาย
of my heart. Ooh, half of my heart. Oh. I could spend every single day staring into your beautiful blue.
วันนี้ป๊าป่าไปหาหมอนะคะ มีขับพาไปอ่ะ
But I still feel young without you. We were so young, maybe 20 something. We were living in a fantasy.
หาหมอเสร็จเรียบร้อยอ่ะ มาที่กรมสรรพากรนะคะ คือมันมีเอกสารที่เป็นชื่อปะป่าต้องเจ้าตัวต้องมาไม่งั้นรับไม่ได้ เลยรีบพามาเลย แล้วก็มาต่อกันที่ออนนะมีธุระที่ซอฟต์แบงก์อีกอ่ะ วันนี้ปะป่าคือแบบไปตลอดวันนะ ดูท่าจะไม่ไหวแล้ว <laughs> แต่ก็จำเป็น คือเมื่อกี้ไปที่ซอฟต์แบงก์แล้วทำไม่ได้นะ บอกว่าเราไม่ได้จองมา ได้บอกอ้าวถ้าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ล่ะ ก็ไม่ได้ต้องแบบจองมาก่อนถึงจะมาซื้อโทรศัพท์ได้อีกก็เลยเอ้า โอเค เปลี่ยนสาขา เลยกดจองทางอินเทอร์เน็ตแล้วมาสาขานี้แทนนะ ที่นี่เป็นอภิตะนะคะเนี่ย เดี๋ยวนี้อภิตะกลายเป็นดงกี้ไปหมดแล้วอ่ะทำไมที่นี่ยังเป็นอภิตะอยู่ สาขานี้ก็ไม่มีคนเลย ก็ใช้เวลาไปเป็นชั่วโมงนะ จบงาน ทีนี้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวพาลิคุไปฉีดวัคซีนต่ออ่ะ กลับมาบ้านนะคะ มาเตรียมเอกสารพาลิคุไปฉีดวัคซีนนะคะ
米だ米だ。
ไปขึ้นรถ ไปทั้งวันวันนี้ มาที่คลินิกเดิมนะ คลินิกเด็ก เปลี่ยนเป็นรองเท้า slipper ก่อน ริคุดีนะ อยากมากินโคเมดา ก็แบบ เอ๊ะ มันไม่ใช่ข้าวนะลูก ว่ามาหิวข้าว แต่ก็มันก็โอเคแหละ เขาก็ให้เยอะอยู่ กินอันนี้ก็ได้ เพราะว่าสองคนนี้อยากกินเหมือนกัน อันนี้เป็นฮอทดอกของนี่นะ อันนี้เป็นไก่ อุ้ยแอบมีดำ แล้วก็เป็น potato อะ อะไรร้อน อันนี้คือแบบใหญ่มากอะ กินกุ้งนะ เป็นกุ้ง สั่งกันเยอะมาก จะกินกันหมดไหมเนี่ย อันนี้เป็นบีฟชิชู พร้อมกับขนมปังอีก โอ้โห นึกว่าจะไม่หมดซะแล้ว หมดทุกอย่าง โอ้โห แล้วแบบชอบลืมไหมว่าของที่ร้านเนี้ยมันชิ้นใหญ่ แล้วก็สั่งตอนหิว โอ้โห เกือบเป็นลม คือกินเยอะแบบเยอะจนอิ่มไม่รู้จะอิ่มยังไงอะ 4,600 เยน 3 คนก็ถือว่าโอเค กลับมาถึงบ้านแล้ว วันนี้เหนื่อย <laughs> ไปแต่เช้าอะ แล้วนี่จนถึงกี่โมงอะ จะ2 ทุ่มแล้วอะ ก็จากที่วันนี้ป๊าป่าไปหาหมอนะคะ คือหลักๆคือไปทำเขาเรียกว่าสมุดประจำตัวผู้ป่วยจิตเวชอะค่ะ ซึ่งถ้ามีสมุดอันเนี้ยมันเหมือนกับว่าจะได้ช่วยเหลือได้อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งยังไม่รู้ในรายละเอียดเหมือนกัน ก็คือจะเป็นคุณหมออีกคนหนึ่งที่เขามาสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์แบบว่าช่วงนี้คุณมีอาการอะไรยังไงบ้าง ปวดหัวไม่อยากทำอะไร อยู่ที่บ้านทำอะไรบ้าง แล้วแบบได้มีการพูดคุยกับคนอื่นบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับจะถามว่าเรามีระดับความซึมเศร้าขนาดไหนค่ะ ซึ่งบ๊าป่าอย่างที่บอกเขาก็ไม่มีเพื่อนอยู่แล้วค่ะ เขาก็คุยแต่กับบีนี่แหละ คือในไลน์ไม่มีใครคุยด้วยอ่ะ ไม่มีเลย แล้วก็หมกตัวอยู่แต่ในห้อง อันนี้บีก็เล่าให้หมอฟังนะคะว่าวันหนึ่งอาจจะได้เห็นหน้าเขาแบบตอนเขาออกมากินข้าวแค่นั้น2ครั้ง นอกนั้นเราก็ต้องแบบเข้าไปหาในห้องเขาแบบว่าไปคอยดูว่าทำอะไรยังไงหรือว่าแบบปวดหัวหรืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเขาเองก็แบบว่าไม่ได้อยากจะออกไปไหน ไม่ได้อยากจะพบเจอใคร ก็อยู่บ้านเฉยๆแบบหมอก็ถามว่าทำอะไรในแต่ละวันอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ก็แบบนั่งๆนอนๆเหม่อๆไปในแต่ละวันนะคือก็ไม่ได้ทำอะไร แล้วหมอเขาก็ถามว่าแบบมีความคิดอยากจะแบบหายไปอะไรอย่างนี้ไหม เขาก็บอกก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่นะไม่เคยคิดอย่างนั้นก็โอเคไป แต่ว่า เรื่องที่จะแบบออกไปนอกบ้านเนี่ยค่ะก็แบบ นับครั้งได้เลย ก็เรียกว่าแทบไม่ออกจากบ้านเลยค่ะ ออกไปนอกตัวบ้านน่ะยังไม่เลยอ่ะอยู่แต่แบบในบ้าน คืออย่างนอกบ้านเราอ่ะคือตอนนี้มันจะมีขยะที่ต้องเอาไปทิ้งใช่ไหมคะปกติมีก็ต้องไปทิ้งกับป้าป่าเหมือนที่เห็นกันนะคะ แล้วทีเนี้ยป้าป่าเขาก็ไปไม่ได้ไงมีก็ไม่อยากไปคนเดียว ขยะมันก็วางกองอยู่ ถ้าเป็นป้าป่าแบบแข็งแรงปกติดีเขาต้องบ่น แล้วเขาต้องแบบ เอาไปทิ้งไม่ให้มันมีกองอะไรทั้งนั้นใช่ป่ะแต่นี่คือ ด้วยความที่เขายังไม่สบายเขาก็จะแบบ ก็ไม่ว่าอะไรเลย คือปกติเขาต้องเป็นคนที่เนียบต้องบ้านสะอาดต้องทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหมคะแต่นี่คือ เขาก็ยังไม่มีแรงที่จะ มาดูตรงนั้นนะคะว่าแบบบ้านตรงนี้มันสกปรกเนาะแต่มันก็ดีนิดนึงที่ว่าเราก็ไม่ต้องแบบเป็นกังวลว่าบ้านจะแบบสกปรกคือมันไม่ได้สกปรกขนาดนั้นนะมันคือระดับปกติ แต่ป้าป่าเป็นคนที่ สะอาดกว่าปกติเท่านั้นเองค่ะ แต่หมอเขาก็ถามว่าห้องคุณน่ะคุณแบบเละเทะทำความสะอาดหรือว่าปล่อยรกอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็ยังไม่ถึงกับขั้นที่แบบว่าปล่อยบ้านรกหรือว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่อาบน้ำไม่อะไรไม่ใช่อย่างนั้นเขายังมีความเป็นคนรักสะอาดอยู่ค่ะห้องก็เลยสะอาดยังแต่ก็น้อยกว่าแต่ก่อนแหละเพราะว่าถ้าแต่ก่อนอ่ะมันต้องไม่มีฝุ่นเกาะโต๊ะอะไรเลยแต่ตอนนี้มันมีก็เรียกว่า ยังไม่สามารถที่จะแบบกลับมาทำความสะอาดหรือมาดูแลอะไรได้ขนาดนั้น แล้วการนอนคือแบบ นอนแบบเที่ยงคืนบ้างนอนเช้าบ้างนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลางวันก็ทำให้แบบตื่นสายแล้วก็ กินยาคือยาเนี่ยมันต้องกินหลังอาหารนะคะ แล้วมันก็ควรจะกินในเวลาเดียวกันทุกๆวันแต่คือแบบตื่นนอนแบบยังไงอะเดี๋ยวก็10 โมงเดี๋ยวก็เที่ยงเดี๋ยวก็บ่ายโมงบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยก็มีอะคือ ตื่นมาเมื่อไหร่ก็กินยาเมื่อนั้นนะคะมันก็เป็นเรื่องยากที่จะแบบไปกะเกณฑ์ให้เขาแบบ ตื่นตอนนี้คือตอนนี้พยายามปลุกนะคะแต่เขาบอกเขาแบบตื่นไม่ไหวอะ อย่างขนาดวันก่อนที่มีนัดไปที่ซอฟต์แบงก์ เกือบสายเพราะว่าเขาไม่ตื่นเขาไม่ยอมลุกขึ้นมาซึ่งมันผิดปกติมากปกติต้องเป็นคนตรงต่อเวลาต้องรีบไปก่อนต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่ามันมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้น แต่วันนี้ก็ดีนะคะ วันนี้ก็บอกว่าเนี่ยวันนี้เป็นการฝึกนะ ได้ออกไปข้างนอกเห็นไหม ออกยาวเลย ไปหาหมอเสร็จไปธุระกับบีต่อ แล้วก็ไปทำเรื่องโทรศัพท์ ก็กว่าจะได้กลับบ้านก็เย็นเลยอะค่ะ ก็บอกว่ามันก็ต้องแบบฝึกอย่างเงี้ยไปอะมันจะแบบมาอยู่ในบ้านอย่างเดียวไม่ได้ ก็ค่อยๆนะค่อยๆ แล้วหมอเขาก็เลยเปลี่ยนยาให้ใหม่ค่ะ เปลี่ยนแนวใหม่เอายาแบบอาจจะแรงขึ้นหรืออะไรนะคะ เพราะดูแล้วว่าถ้ากินยาเดิมแล้วผลไม่มีความเปลี่ยนแปลงก็เลยต้องเปลี่ยนยา ส่วนมีก็เดี๋ยวจะต้องคอยพยายามปลุกดีกว่า ให้เหมือนกับว่าพยายามให้ตื่นเป็นเวลา แบบกำหนดไว้เลยกินยาตอนบ่ายโมงก็ได้อะให้แบบนอนเต็มที่ถึงบ่ายโมงไปเลยก็ได้ พยายามหาไปข้างนอกเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากเลยอะค่ะ เนี่ยขนาดไปหาหมอเมื่อเช้ายังยากเลยอะค่ะ ขึ้นไปปลุกแล้วปลุกอีกแบบไปเถอะปาปาปาแบบ นึกว่าจะแบบไม่ไปซะแล้วอะ ก็พยายามต่อไปค่ะ ไม่เป็นไรมันเป็น โรคที่ต้องใช้เวลามันไม่ได้หายกันภายในปี2ปี มันต้องใช้เวลา แค่ว่าให้เขาค่อยๆดีขึ้นก็โอเคแล้วค่ะ ส่วนมีก็ ทำงานทำการดูแลทุกคนต่อไปนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีความโทรมมากหน่อยนะคะตาเนี่ยแบบล้าเลยง่วง ตอนนี้ก็ง่วงนอนมาก คือปกติจะพยายามว่าตื่นมา6 โมงใช่ไหมแล้วก็เด็กไปโรงเรียนอะไรเสร็จปุ๊บมานอนต่ออีก2 ชั่วโมงเพื่อเพิ่มเวลาการนอนให้มันได้วันหนึ่งแบบ7 ชั่วโมง แล้วช่วงนี้วุ่นไงคะไม่ได้นอน ตื่น6 โมงแล้วก็ทำนู่นทำนี่ยาวเลยทำให้กลายเป็นแบบว่านอนน้อย ก็เลยอาจจะดูแบบ โทรมนิดนึง แต่สัปดาห์หน้าน่าจะมีเวลาว่างมากขึ้นเดี๋ยวจะได้เก็บชั่วโมงการนอนนะคะ ก็วันนี้ขอตัวไปนอนอ่ะจะอู้งานแล้วไม่ทำงานแล้วจะนอนก่อน ก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะจันเน
Yeah, you make me wanna be something more.